วันนี้เรามาคัดแยกนกครับ นกกระทาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ตัวนี้ตัวเมียนะครับ สร้อยดำ ตัวผู้จะไม่มีสร้อย ตัวผู้จะไม่มีสร้อย ก็จะเป็นสีพื้นไปเลย ออกน้ำตาลแดง ตัวเมียจะมีสร้อย นะครับ เราก็จะแยกใส่ชั้นกรงตอนนี้เราคัดตัวเมียก่อน สองแล้ว กรงนั้นได้แล้ว อัตรา3 ต่อ 1ตัวเมีย3ตัวผู้1ถ้าบีบแล้วมีฟองออกตรงก้นเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวเมีย
ป้อนคอว่าท่านเป็นอยู่
5 6ตัวเมีย
7
ถ้าเป็นตัวผู้เวลาบีบ มันจะมีฟองขึ้น เดี๋ยวเอาตัวใหม่ตัวนี้ยังอ่อนอยู่ มันจะเปียก เนี่ยจะมีฟองขึ้นตรงนี้นะครับนี่ตัวผู้ ขาวๆนี่คือน้ำเชื้อ กี่ตัวแล้วปู่ ตัวเมีย ตัวเมีย 2 4 6 7เท่าไหร่แล้ว 8